ฉันรีบแค่ไหนฉันก็ต้องมานั่งรอผู้ชายอยู่ดีเห็นยัง เชื่อยัง เขาคุยโทรศัพท์ไปยิ้มไปอะเธอ หรือว่าเขาจะคุยกับผู้หญิง เธอว่าไง เธอว่ายังไงอะ มีพิรุธนะ ไว้ใจไม่ได้เลย คุยโทรศัพท์แล้วเขายิ้มอย่างเงี้ย เล่าสิ ไม่ดีเลยนะซิ การแสดงเริ่ม อย่าให้ฉันรู้นะว่าเป็นใคร ฉันว่าฉันหิวอ่ะ ฉันหิวมากด้วย วิลงรูปดีกว่าทำไมฟิล์มมันลอกแล้วล่ะคะ มือที่สามแม่ ยืด อุ๊ย ฉันจะล้ม 6:30ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะแบบฟังรู้ได้ไงอ่ะพี่กระปุกว่าดูแบบฟังอ่ะ อักษรย่อต้องเข้าละจริงๆปิดเม่งมีแล้ว ทุกคนรอดูจริงๆทุกคนรอพี่พีทอยู่ ทุกคนเขาไม่ได้รอดูฉัน ฉันก็ปัดขนตาต่อ ได้ยินเสียงแว่วๆทั้งแมวร้องทั้งพี่พีท ใช่เขาคุยงาน สรวนมาก ไปกินที่ไหนนั่นสิ ใกล้ๆไหมพี่พีทหนูเขี่ยแล้วอ่ะ หน้าม้า คุยโทรศัพท์ดังด้วยนะพี่พีทอะ รีวิวโทรศัพท์เครื่องไหนคะ เออหรือกินจิ้มจุ่มดี จิ้มจุ่ม หรือหนูจะกินแค่เพียงจิ้มจุ่ม โอ้ นี่มันเรียนจากญี่ปุ่นนี่ ใช่ออนใหม่ๆหอมจริง พี่พีต้องคุยให้เสร็จได้แล้วนะ โอ้กันแดดหมด สลวนเวอร์ เขากดเข้าบ้านฉันได้ด้วย
ขา
ทำไมต้องให้หนูรออ่ะ
เฮ้ยน่ารักจัง
ทำไมหนูต้องเป็นคนที่รออยู่แล้วอ่ะ
ลำไย รออะไรคะ
รอพี่พีนะ
มาแล้ว
แล้วเข้ามาอยู่ตรงนี้ตี
มาแล้วโดนดุด้วยอุ้ยเธอ
โอ๊ยเจ็บเท้าหนูอ่ะ พี่พีคุยกับใครยิ้มน้อยยิ้มใหญ่มีพิรุธเลยนะ
ไม่คุยเรื่องงานนะ
พี่พีทยิ้มนะยืนอย่างนี้เลย เป็นไง
ไม่มีหรอก
เราไปกินข้าวที่ไหน
ไป
ที่ไหน
กินข้าว
เราไปกินเสือจุ่มหรือว่าเราไปกินแฟชั่น
ไปแฟชั่น ผมขับรถ
รถคันไหน
คันที่นั่งสบายสบาย
รถพีท หนูขับรถพี่พีทได้ไหมล่ะ
เข้าห้องน้ำกันแล้ว
เอาเขามาแค่นี้
บาย บายบายนะครับ
ไม่ได้เราต้องคุยกับเขารอพี่พีทน่ะ
ใช่เหรอ
เออ
ไปกินด้วยไม่ได้ขึ้นรถต้องติดใช่ไหมคะ
หรือว่าเราจะกินแค่เสือ
ใช่แล้ว
หรือว่าจะกินอะไรมานี
อะไรก็ได้แล้วแต่หนูเลย
อะไรดี
<laughs>
พี่พีชเรากินอะไรดี หนูแต่งหน้าอ่อนปะ
พรุ่งนี้หนูหนีไปเที่ยวแล้วบอกทุกคนด้วย
แหม เดี๋ยวตัวเองก็หนีออกไปลาวเหมือนกันนั่นแหละ
ไปทำงานเดี๋ยวเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
เดินอ้อมทำไมเราก็แค่เนี่ยเขาเดินอ้อม
ก็ได้หลบกล้องหลบกล้อง